หลับให้สบายในอ้อมกอดของผู้ชายที่หนูรักหนูเลือกแล้ว นับจากวันนี้นอนให้สบายไปชั่วชีวิต อุปกรณ์ส่งตัวที่นำมาประกอบไปด้วยแมวคลาวหรือแมวนอนหวด เป็นสัญลักษณ์หรือตัวแทนของเจ้าบ่าวให้รักบ้านรักครอบครัว อยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือนไม่เที่ยวเตร่เกเรไปไหน ถ้าไปเที่ยวนอกบ้าน ต้องรีบกลับมาบ้านมาให้ความรักความอบอุ่นกับคนในบ้าน ฟักเขียวเป็นสัญลักษณ์หรือตัวแทนของเจ้าสาว ต้องหนักแน่นเหมือนฟัก เยือกเย็นเหมือนฟัก การตัดสินชี้ชะตาครอบครัวเป็นหน้าที่ฝ่ายหญิงเป็นหลักต้องหนักแน่นและเยือกเย็น ถุงเงินถุงทองให้น้องทั้งสองมีเงินมีทองก้นถุง คนจีนโบราณได้กล่าวไว้ว่าทำมาหากินเก่งไม่สู้เก็บเก่ง แต่บ้านนี้ค่ะคุณลุงจะทำมาหากินเก่งและเก็บเงินเก็บทองเก่งมากๆอีกด้วย ครกบดยาหินบดยาเป็นสัญลักษณ์ของสุขภาพในอนาคตหากมีใครเจ็บไข้ได้ป่วยก่อนกัน ทั้งสองคนอย่าทอดทิ้งกัน ดูแลกันยามป่วยไข้ ไก่เป็นสัญลักษณ์ของการขยันทำกินตื่นแต่เช้า เมื่อสักครู่นี้ไก่ขันนะคะ ก็ต้องตื่นมาทำกินเร่งรุดมาทำงานไม่เกี่ยงงอนนะคะคนไทยโบราณใช้คำว่าผัวหาบเมียคอน ช่วยกันทำกิน เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยและมีความสุขด้วยนะคะ ไม้เท้านะคะเป็นสุดยอดวลียอดฮิตในการอวยพร เรียกว่าให้รักกันยืนยาวนะคะ คนแก่ถือไม้เท้าคือรักกันยืนยาว จนถือไม้เท้ายอดทอง กระบองยอดเพชรค่ะ เอกอีเอกเอกเช้าแล้วค่ะ โอแอคโคมาเต็มมากนะคะ